จะเป็นดอกบัวหัวใจพระพุทธนะคะ ตรงนี้ก็กราบขอพรได้เลยนะคะ ส่วนหินหลังพระพุทธตรงนี้จะขึ้นเองตามธรรมชาติจะคล้ายกับดอกบัวตูม ชาวบ้านเลยนำสีมาทาไว้เพื่อให้ดูชัดเจนขึ้น จุดตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไปกราบลาปู่ฤาษีก่อนกลับบ้านนะคะ
พี่ในนี้เคยมีน้ำเหรอ
มีด้านในตรงนี้จะมีน้ำอยู่ค่ะ มีนักสำรวจมาสำรวจแล้ว ว่าด้านในจะมีน้ำอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนนี้จะมีอยู่หรือเปล่า
เดินไปดูได้
ยังไม่มีนักสำรวจมาสำรวจ
มันใช่บาดาลพญานาค
ได้แค่ตรงนี้หลุมตรงนี้ตรงที่พี่ส่องไฟฉาย
ส่องเข้าไปได้ไหม เห็นไหมเห็นน้ำไหม
ได้ ไม่เห็นค่ะ
อ๋อ
อืมใช่บาดาลพญานาค
ใช่ ระวังลื่นตกลงไปนะ
บังเลื่อนนะ มันลึกนะ
มีน้ำมีโฟ
ไหนส่องดีๆไหมส่องไปกว้างๆ
นั่นเหรอ นั่นบอกโพงพญานาค
เฮ้ย เป็นบาดาลพญานาค
ฮะ
ไปพอแล้วเพื่อนไป ส่องได้นี่
ฝั่งนั้นฝั่ง
ส่องให้ไฟด้วย
เป็นบาดาลพญานาค
อืมไป
ไปอยู่ฝั่งนู้น
มาด้านนี้
เอาพี่
มาไปดาว
แล้วมันจะตก
สมมติถ้ามีน้ำแสดงว่าจะลงทางลงไปในเมืองบาดาล
ไป
ถ้าจะถ่ายพญานาคขอก่อนขอท่าน
มีน้ำ
อ่ะขอท่านทายก่อน
แต่มันเป็นโพรงพญานาคแล้วเราก็ไม่รู้น่าจะเป็นเมืองของท่านนะ
หาสู้ขอท่าน
ยังกันอยู่
ตะวันตะวัน
มาด้วย
รอด้วยส่องไฟฉายให้หน่อยด้านล่าง ส่องไปด้านล่าง
เป็นเหมือนที่มีเหมือนไปด้วย
ไม้ส่องไปด้านล่างหน่อย
เดี๋ยวตอนจะจบจะเจอแมวมอด้วย เขาบอก รอดู แล้วก็มีเสือหน้าหน้าคนเหมือนแมว
ใช่
แบบเสือนี่ไม่ใช่แมวเลย
มาด้วย หลงว่าใหญ่ว่าใหญ่อยู่ข้างล่างด้วยกันเหรอ
ได้
ทำไมว่าใหญ่มีเยอะแยะ
อะไรอ่ะ
ทำไมว่าใหญ่มีเยอะแยะ
มา
พ่อดูดิพี่ปอมันเวลาส่องแสงใส่มันมันจะมีหิน
พอพอพอไป
อ่ะเดี๋ยวก่อนกลับนะคะกราบลาปู่ฤาษีก่อนกลับบ้านนะคะ กลับไปจะได้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
สาธุเอายกมือไหว้ปู่ก่อน สาธุ
เอากลับ
ให้ปลอดภัยมีโชคมีลาภ
ทำไมสองไปแสงแล้วทำไมข้างคาวบินมันกลัว
ทางนี้เหรอ
ไปกินมัน
พี่มันกลัวจนฉี่แตกเลย
มันควรจะฉี่แตกไหมอ่ะ
ก็มันเยี่ยว
เที่ยวนะเที่ยว
ควรจะฉี่แตก
เมื่อไหร่ก็ได้กลับ
อ่ากลับแล้วไปกลับแล้วไป
มันจะเป็นขี้นี่คือ เนี่ย เต็มเต็ม
ไป
ทำไมปลาทำไมปลาได้ ว้าว มันสูงแบบนี้อ่ะ คราวนี้รู้หรือยังว่ามาทำไม
เอ้าก็ม้าไม่เคยเนาะ ม้าก็อยากให้ฟิล์มอ่ะพามา
กลัว
เออไม่ต้องกลัวเขาพากลับแล้วนี่
สวยไหมสวยมากเลยค่ะ เห็นแล้วไหมพี่บอล
พากลับแล้วฟิล์มอ่ะ
เดินคู่เหนื่อย
อืมเอาเยี่ยมไป
เนี่ยจะเจอช้างแมมมอส เนี่ยแมมมอส
ส่วนหินตรงนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับช้างแมมมอสนะคะ
พี่อันนี้ตายแล้วใช่ไหม
ตรงนี้จะเป็นส่วนหัวนะคะ
มันขึ้น
ตรงนี้จะเป็นลำตัว ตรงนี้จะเป็นขาหน้า ตรงนี้จะเป็นขาหลังนะคะ
เจออีกแล้วอ่ะ
แล้วช้างแมมมอสก็ท้องอยู่
มันไม่มีเจออีกแล้ว
อันนี้น่าจะมีส่วนคล้ายเสือนะ
ทางออกแล้ว
อาจจะ
ยัง
พี่มอสพี่มอสพี่มอส
คล้ายๆเลยนะ ปวดขา
เอา
เสือมันเคยอยู่ตรง พี่มอสดูหน่อย
แม่
เป็นที่เสือจริง
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
เสือเสือ
หันหน้ามาหันหน้ามา
ที่ไม่มีเพชรเลย
เดี๋ยวรูปให้หันหน้ามา
อันนี้แหละ
อ่ะแล้วใส่สไลเดอร์
มอสมาถ่ายรูปดูหน่อย
อ๋อแล้วแล้วแล้วก็อยู่ในนี้หรอ
ถ่ายอยู่
แบตจะหมด
ไปไปเลย
ที่ มันหายไปไหนแล้ว
ไปเข้าไปเลย
มันเป็นช้าง
เอาพระใส่สไลเดอร์หน่อย
เสือไม่กัดคน
อ่ะพี่มอสหันมา
แล้ว
นะ
เอาใส่หันมากับน้องหน่อย
เรียกมันตั้งแต่เด็ก
หันมาเร็วแมมมอสช้างแมมมอส
มีลูกเสือน้อยด้วย
เห็นแมมมอสยัง
ไม่นั่งพ่อดูมีลูกเสือ
ทงทางออกแล้ว
อ่า
เหมือนลูกสไปโร่กับเดลต้าเลย
มอน
เออไป
พี่ดูลูกเสือแล้ว
มอสมาเร็ว
มาขึ้นมาเร็ว
ต้องออกแล้ว
อ่ะอ่ะอยู่นี่อยู่นี่
ออกแล้วออกแล้วป๋าบอก
เฮ้ยดูลูกเสือ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไป
มอนมาดูลูกเสือ
ถ่ายแล้ว
มอนลูกเสือ
นี่ไงเสือ
เฮ้ย พี่ถ้าจะเลี้ยงเสือไม่ต้องระบายอนุญาต
เฮ้ย
มาจากที่เสือเขา
มันเป็นสัตว์ไอ้นี่ของฮ่องกง
อยู่แล้วกระตุกออกแล้ว อุ๊ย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 ไม่ไหวหมดแรงละหมดแรงละ
อืม มาค่อยๆเดินมา อุ้มไหมอุ้มมาอุ้มมา อุ้มดีกว่าอุ้มไหมอ้าว
พี่มอนมอน พ่อ พ่ออันนี้เป็นงูใช่ไหม
นี่
งูลายเสือ แกล้งแม่ได้ดีมากเลยแม่กลัวงู
ใครแกล้ง
แม่กลัวงู
อ่ะถึงแล้วอ๋อ แต่ก่อนตรงนี้เป็นทางลงเหรอ
ใช่ค่ะแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นทางลง
แล้วทำไมเขากลับกันน่ะ
เพราะว่าทางนู้นอ่าหลวงปู่โชติเจอก่อน
อ๋อ
ก็เลยเอาทางนี้เป็นหน้าถ้ำค่ะตรงนี้เลยเป็นหลังถ้ำ
อ๋อหลวงปู่เจอก่อน
ใช่
ไปดูที่ฉายภาพยนตร์
ทางนี้จะเป็นทาง
ใครทำ
นี่ไง
พี่วัน
จะไป
โต
รถจะอยู่ทางด้านนี้
อ๋อครับครับ